Ghost Town ค่ะทุกคน หรือเมืองผีนะคะ เมื่อก่อนเหมือนเขาทำบ้านเพื่อที่จะมาหาขุดทองอะค่ะ แต่พอมันไม่มีทองเขาก็พากันย้ายออกหมด มันก็เลยเป็นเหมือนเมืองร้าง แล้วก็เขาก็เลยเหมือนแบบว่าตกแต่งหรืออะไรใหม่แบบแบบพัฒนาขึ้นเพื่อที่ให้เป็นเมืองท่องเที่ยวอะค่ะ แบบ renovate อะไรขึ้นมาใหม่นะคะ ทุกคนคนก็จะมาเที่ยวกันเยอะค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันข้างในกันจ้า นี่ออนเข้ามาจอดรถแล้วนะคะ เดี๋ยวออนจะพาเดินดูรอบๆนะคะ นี่เหมืองที่เขาไอ้ขุดขุดดินขุดทองมานะคะ เพื่อที่จะเอามาร่อนนะคะ แต่มันก็เก่าแล้ว เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆกันค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นเหมืองเก่านะคะ เขาก็จะขุด เมื่อก่อนจะมีคนอยู่เยอะมากนะคะ แต่ตอนนี้มันก็ร้างไปแล้วนะคะ แต่ก็เขาก็เหมือนปรับปรุงนะคะ ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวค่ะ อันนี้อีกฟากหนึ่งนะคะนู่นดูวิวสวยมากเลยค่ะทุกคน อันนี้อันนั้นก็จะอีกฟากเดี๋ยวออนจะพาเดินไปนะคะ นี่ถนนสวยงามมากเลยค่ะทุกคน นี่ถนนนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นเหมือนประวัติของที่นี่แบบมาขุดทองกันที่นี่นะคะ เพื่อหาทอง แต่ว่าเมื่อมันไม่มีแล้วเขาก็ย้ายออกจากที่นี่นะคะ คือหลายร้อยปีแล้วนะคะ มันก็เลยเป็นเมืองร้างนะคะ แต่ว่าตอนนี้เขาก็พัฒนาขึ้นแล้วก็ปรับปรุงให้เป็นเมืองท่องเที่ยวค่ะ นี่ทุกคนก็มาเที่ยวกันเยอะเลยค่ะ ต่อค่ะ ไปต่อค่ะทุกคน มาเบิ่งนี่ สมัยตะกี้ตรงนี้ก็อาจจะเป็นแบบโรงแรมอย่างซี้แหละค่ะพู้นน่ะ เอ้ย เป็นโรงแรมเป็นห้องเช่า Oh my god พู้นน่ะมี นี่ออนออกจากหม้องนี้มาแล้วค่ะ ตรงช็อป ไปบัดทีนี้ย่างเลาะกันไปเบิ่งพู้นน่ะทางเทิงนี่อันนี้ก็สิเป็นแบบเหมือนแบบร้านอาหารค่ะ นั่งกินนั่งเล่นได้ค่ะทุกคน ขึ้นย่างมาเบิ่งเทิงพู้นน่ะ มันมีแต่แนวแบบเก่าๆจั่งซี้ล่ะค่ะ แต่เพิ่นก็ให้ระวังเด้อระวังงู ระวังนั่นระวังนี่จ้ะ นี่แหละค่ะทุกคนข้อยเทิงเว้าภาษาไทยเทิงภาษาอั่นบ้านข้อยแล้วเด้อบัดทีนี้ ภาษาอังกฤษแหน่จักหน่อยค่ะ พอได้อยู่ <laughs> ก็สิมีรถแบบเก่าๆพู้นน่ะ นี่ก็เป็นแท็งก์น้ำ แข็ง เบิ่งรถเก่าๆเพิ่นน่ะ นี่ก็หลายปีแล้วค่ะ ข้อยก็บ่รู้ว่าจักกี่ปีเขาเนาะพู้นน่ะ โอ้ยหลายขนาด รถ นี่แท็กโก้นี่ก็คือแบบตราสัญลักษณ์ของอันหยังก็ปั๊มน้ำมันน่ะค่ะ สมัยแต่กี้ อยู่นี่ นี่ เบิ่งพู้นน่ะ แบบคือแบบโบราณคักเนาะค่ะคน นี่เบิ่ง แนวไถนาแม่นบ่ฮึแม่นบ่ แนวเติมน้ำมันน่ะ นี่ อันนี้ก็เป็นรถเก่าๆซี้นะคะ โอ้ งามเดะนี่เออนะ งามคนคนคนก็ถ่ายรูปเลาะเบิ่งกัน อันนั้นก็น่าสิเป็นโบสถ์ค่ะ เป็นโบสถ์ มีระฆังทางเทิง นี่ข้อยก็เลาะลงมาทางล่างบัดทีนี้ นี่นะ อืมหนึ่ง แท็กโก้ มาทางล่าง อันนี้ห้องน้ำนะทุกคน restroom <laughs> ห้องน้ำตะกี้ <laughs> ปานอยู่บ้านเราบ่ทุกคนปานอยู่เมืองไทยเนาะ มีตู้โทรศัพท์นำหม้องนั้น อ้าวอ่อนขามาอีกฝั่งแล้วค่ะ ที่อันมันมีอันโรงงานน่ะค่ะ นี่มาแล้วอีกฝั่งหนึ่ง รถบัสหรือรถขนพนักงานสินะคะ สมัยแต่กี้อะนะ ถ้าเดาบ่ผิดหรอกวะ นี่ สิมีหลังคาแล้วก็สิสูงๆเนาะ เป็นคือรถอัน รถบรรทุกบ้านเราอะ รถหกล้อ รถสิบล้อ สินะคะ อันนี้ อันนี้ก็เป็นรถโฟล์กเก่า โฟล์คสวาเกนพู้นน่ะ รถคล้ายๆรถรับส่งนักเรียนแบบเป็นชั้นเดะ ยืนนั่งสละไว้เบิ่งทรงอะ นี่ ก็นี่ อันนี้เป็นแบบคืออัน อาร์ วี น่ะค่ะ สมัยแต่กี้นะ อาร์ วี นะ พ่วงกันกับรถจั่งซี้ล่ะ สมัยนี้ก็มีค่ะหลายเขาก็ ปรับปรุงขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ ไปไปเบิ่งต่อทางหลังบัดนี้ นี่มันคือเป็นเครื่องบินนี่ล่ะ แบบ สงสัยมันตกอยู่แถวนี้บ่หรือเดี๋ยวโอ้ลมแรงค่ะทุกคน เครื่องบิน ส่วนหัว ส่วนท้ายมัน นี่ โอ้ย วิวรอบๆก็งามค่ะค่ะทุกคนพู้นน่ะ แต่ก็ลมพัดวืดวืด